วันหยุดของข่อยมื้อนี้ก็ได้พาลูกพาแพนออกไปทำบุญที่ข่อยไปทำบุญมื้อนี้ก็อยู่บ่ไกลคนละผังกับทางด่วนไปทำบุญรอบนี้ข่อยก็ได้พากันปั่นจักรยานไปเป็นครั้งแรกของข่อยที่จะพากันไปทำบุญอยู่วัดนี้มาทำงานอยู่เขตนี้เจ็ดปีก็บ่เคยไปทำบุญอยู่วัดนี้เลยเพราะข่อยคิดว่าแถวนี้บ่มีวัดอยู่ใกล้พอมาถามพี่ๆเพิ่นที่อยู่ตามริมคลองเพิ่นก็แนะนำบอกว่าวัดนี้ใกล้สุดแล้วสถานที่วัดก็ดีด้วยต้นไม้หลายร่มรื่นเย็นดีหลายคนก็แนะนำให้ข่อยมาวัดนี้เลยตอนนี้แพนข่อยกับน้าเลเซอร์ก็ได้ปั่นจักรยานไปก่อนตอนนี้ข่อยก็ได้ปั่นจักรยานลอดสะพานทางด่วนพอข้ามมาถึงทางด่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นลานจอดรถผู้ที่มาทำบุญส่วนพวกข่อยทั้งสามคนก็จอดจักรยานถิ่มไว้นี่เลยถ้าออกมาบ่เห็นจักรยานทั้งสามคันถือว่าเป็นบุญเป็นกรรมของพวกข่อยแล้วกันตอนเขาไปถึงวัดจุดนี้เพิ่นก็สิขายน้ำดื่มกับข้าวบ่ได้ถือมาจากบ้านก็มาซื้อเอาที่นี่ได้เลยซื้อของแล้วก็พากันย่างขึ้นมาข้ามทางรถไฟตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงนัดกันไว้ว่าประมาณเก้าโมงซักษาพ่อเพนข่อยกับน้าเลเซอร์แต่งตัวเผื่อสิแล้วตั้งแต่เจ็ดโมงถึงเก้าโมงมาทำบุญรอบนี้ก็เลยช้าไปหลายเลยพอข้ามมาผังนี้ปุ๊บก็ถึงเขตวัดเลยวัดป่านี้ก็สิอยู่ติดคอมาถึงเหมือนเขาว่าจริงๆทุกคนต้นไม้เต็มไปหมดร่มรื่นเย็นดีจริงๆเป็นการทำบุญที่เย็นสบายบอกคิดเลยทุกคนว่าทุกวันนี้ยังสิมีวัดแบบนี้อีกทุกอย่างเต็มไปด้วยธรรมชาติมาทำบุญรอบนี้ถือว่าคุ้มเพราะเฮาได้สัมผัสทิวทัศน์ธรรมชาติคล้ายเหมือนบ้านเฮาอากาศจุดนี้ก็สดชื่นดีทำบุญแล้วก็พากันไปอย่างเล่นนั่งพักผ่อนสบายเลยเป็นวัดที่ทำบุญแล้วแบบได้บุญทันตาเลยนะทุกคนผู้คนพากันมาทำบุญมื้อนี้ก็หลายอยู่เด้อแล้วการทำบุญวัดนี้ก็เหมือนกับบ้านเฮาเลยเพิ่นแบ่งของที่หลายๆคนเอาไปทำบุญมาให้ผู้ที่ไปทำบุญได้กินอีกก็เคยเห็นวัดนี้วัดเดียวทำบุญแล้วแถมได้ของมากินอีกเหมือนบ้านเฮาเลยทุกคนถ้าเป็นขนมแล้วแต่เฮาสิหยิบเอาเลยอยากอันใดก็เอาอันนั้นมื้อนี้หน้าเลเซอร์เพิ่นก็ได้มาหลายอย่างอยู่เด้อส่วนข่อยก็สิได้แต่น้ำกับขนมกล่องนึงได้มาแล้วก่อนกลับห้องก็พากันมานั่งกินอยู่โต๊ะเลยแบบนี้ต้องบ้านเฮาเลยเวลาทำบุญทุกครั้งฟังเทศน์แล้วเพิ่นก็สิเอาผ้าขาวผ้าน้ำมาให้พอออกไม่ออกกิน
วัด อยู่ เขา ซื้อ ตอน ซัก บ่แม่นแล้วนี่มากินแม่นบ่โอ้ว่ามาทำบุญมันบ่แม่นแล้วนี่ <laughs>